ตอนที่ สามพันสามสิบสอง เปิดเผย เสาของจีโน่ฮอแตกหัก ประตูพังทลาย ทุกคนสามารถมองผ่านประตูเข้าไปเห็นเปลวไฟที่ดูริบหรี่ ตะเกียงเผ่าพันธุ์ทั้งหมดกำลังวูบวาบ เหมือนกับว่ามันจะดับลงโดยพายุที่รุนแรง ด้วยการตกลงมาของจีโน่ฮอ มันดูเหมือนกับว่าทั้งจักรวาลตกอยู่ในความเงียบงัน นอกจากเสียงร้องอันสิ้นหวัง มันไม่มีเสียงอะไรอย่างอื่นเลย แม้แต่วิหารพระเจ้าก็ยังตกอยู่ในความเงียบงัน มันมีเพียงแค่เสียงของการแตกหัก หายนะขนาดนี้ ข้าไม่รู้ว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิตมากมายแค่ไหน ที่จะรอดจากเรื่องทั้งหมดนี้ได้ ผู้นำปราสาทนภาเห็นหายนะต่างๆเกิดขึ้นภายในปราสาทนภา แม้แต่สถานที่อย่างปราสาทนภาและอัลเตอร์สกายก็ยังประสบกับหายนะ Xenogenetic Space อื่นๆ หรือดวงดาวธรรมดาก็จะประสบกับหายนะเช่นเดียวกัน จักรวาลนี้กำลังจะถึงจุดจบ ความหวาดกลัวและความสิ้นหวังเข้าปกคลุมในหัวใจของทุกสิ่งมีชีวิต ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาจะรอดจากหายนะในครั้งนี้ได้ไหม ในสายธารน้ำ ทารกชาวเคสคนหนึ่งกำลังลอยอยู่ มันมีเสียงร้องไห้ดังขึ้นมาให้ได้ยิน แต่เสียงร้องไห้นั้นเทียบไม่ได้กับเสียงคำรามของกระแสน้ำที่เชี่ยวกราด ภูเขาไฟปะทุขึ้นมา เมืองและหมู่บ้านมากมายถูกทำลาย ดาวบางดวงถูกพุ่งชนโดยอุกกาบาต เปิดทางให้กับข้า ดวงตาของซินซิลดูแน่วแน่ ด้วยแรงกดดันของเปลวเพลิงสีแดง ประตูของจีโน่ฮอนั้นแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆ เศษหินกระเด็นออกไปทุกหนทุกแห่ง ร่างกายของพระเจ้าถูกกดดันให้ถอยเข้าไปในจีโน่ฮอ เขาหยุดอยู่หน้าตะเกียงเผ่าพันธุ์นับหมื่น ตอนนี้ตะเกียงเผ่าพันธุ์จำนวนมากได้ดับลงไปแล้ว ในตอนที่ตะเกียงเผ่าพันธุ์แต่ละตะเกียงดับลงไป เผ่าพันธุ์ชั้นสูงที่เป็นเจ้าของตะเกียงเผ่าพันธุ์ก็ได้รับความเสียหายอย่างหนัก มันจะทำให้เผ่าพันธุ์นั้นๆประสบกับหายนะที่เลวร้ายยิ่งกว่าเดิม พระเจ้ามองไปที่ซินซิวและพูด คนคนเดียวทำให้เผ่าพันธุ์นับพันพันล้านต้องสูญพันธุ์ นี่มันคุ้มค่าจริงๆอย่างนั้นเหรอ ซินซิวพูดอย่างเย็นชา ในตอนที่ข้าตกอยู่ในช่วงเวลาที่สิ้นหวังที่สุด มันมีคนคนเดียวที่อยู่เคียงข้างข้า สำหรับข้าแล้ว โลกนี้มีเพียงแค่คนนี้คนเดียว สิ่งมีชีวิตอื่นไม่มีความหมายอะไรกับข้า ข้าไม่จำเป็นต้องสนใจพวกเขา ขณะที่พูด ซินซิวก้าวไปข้างหน้าต่อไป แต่ละก้าวของเขาส่งผลให้พระเจ้าต้องก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว หลังของเขาเกือบจะไปถูกกับตะเกียงเผ่าพันธุ์ทั้งหมื่น ทุกเผ่าพันธุ์รู้ว่าถ้าตะเกียงเผ่าพันธุ์ทั้งหมดดับลงไปจีโน่ฮอก็จะจบสิ้นแต่ไม่มีใครที่จะหยุดซินซิลได้แม้แต่พระเจ้าเองก็ยังหยุดซินซิลจากการก้าวเข้าไปในจีโน่ฮอไม่ได้ซินซิลต้องการจะเดินหน้าต่อไปและทำลายจีโน่ฮออย่างสมบูรณ์แต่ทันใดนั้นเขาก็หยุดชะงักก่อนที่จะหันกลับไปมองด้านหลังหัวใจของทุกเผ่าพันธุ์เต้นตึกตักพวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นซินซิลถึง ซินซิลถึงหยุดชะงักไปแบบนั้นมันทำให้พวกเขามีความหวังขึ้นมา ในเวลาแบบนี้ยังมีอะไรทำให้ซินซิลสนใจได้อีกยอดฝีมือจากเผ่าพันธุ์ชั้นสูงทั้งหมดมารวมตัวอยู่ที่นี่หมดแล้วแต่ภายใต้พลังของซินซิลแม้แต่ยอดฝีมือขั้น True God ก็ถูกลดระดับลงมาไม่มีสิ่งมีชีวิตไหนที่ต่อสู้กับซินซิลได้พวกเขาภาวนาและหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแต่พวกเขารู้ดีว่าโอกาสที่จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนั้นน้อยเกินไป ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็มองออกไปในทิศทางเดียวกับซินซิลพวกเขาหวังว่าจะมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นแต่พวกเขาไม่สามารถสัมผัสถึงออร่าที่แข็งแกร่งจากทิศทางนั้นได้ เกิดอะไรขึ้น นี่ข้าคิดไปเองอย่างนั้นเหรอ ทำไมข้าถึงรู้สึกกระวนกระวาย ซินซิลมองไปในทิศทางนั้นและพูดกับตัวเองเขากำลังรู้สึกถึงความกังวลใจทันใดนั้นเหล่ายอดฝีมือก็เห็นเงาสีขาวค่อยๆปรากฏตัวจากทิศทางนั้นมันไม่ได้รวดเร็วหรือมีออร่าที่ทรงพลังมันดูเหมือนกับดวงอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า มันค่อยๆเคลื่อนที่ขึ้นมาสู่เขตแดนของจีโน่ฮอสายตาของผู้นำปราสาทนภานั้นดีที่สุดเขาเห็นเงาสีขาวนั้นอย่างชัดเจนและเขาก็ตะโกนออกมาอย่างเสียงดังว่า มันคือหานเซินเขายังคงมีชีวิตอยู่หลังจากนั้นยอดฝีมือหลายคนก็เห็นได้อย่างชัดเจนมันเป็นหานเซินที่กำลังเดินเข้ามาสู่จีโน่ฮอหานเซินในตอนนี้แตกต่างไปจากก่อนหน้านี้ร่างกายของเขาไม่ได้มีเปลวเพลิงสีแดงร่างกายของเขามีแสงสีขาวและกลึงโปร่งใส เขาดูไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตของจักรวาลเขาดูเหมือนกับเทพสปิริตสีหน้าของซินซิลเปลี่ยนไปเมื่อเขาเห็นหานเซินก้าวเข้ามาเขาจ้องไปที่หานเซินราวกับว่าเขากำลังได้เห็นบางสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ เป็นไปไม่ได้การทดลองสุดยอดยีนนั้นไม่ประสบความสำเร็จพลังแบบนี้จะมีอยู่ได้ยังไง มันไม่มีทางเป็นสุดยอดยีนที่สมบูรณ์ มันควรจะบกพร่องเหมือนอย่างหวานเอ๋อ ซินซิลพูดกับตัวเอง หานเซินเดินมาหยุดอยู่ไม่ไกลไปจากซินซิลและพูดซินซิลออกมาจากร่างกายของเสียฮาวานี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเจ้า ซินซิลพูดอย่างเย็นชา ดูเหมือนว่าข้าจะประเมินเจ้าต่ำเกินไป ข้าไม่ได้คาดคิดว่ายีนของเจ้าจะวิวัฒนาการจนมาถึงขั้นนี้ แต่ถึงเจ้าจะเข้าใกล้สุดยอดยีน มันก็ไร้ประโยชน์ต่อหน้าหวานเอ๋อคนที่เข้าใกล้สุดยอดยีนยิ่งกว่า พลังของเจ้าก็จะถูกยับยั้ง จริงอย่างนั้นเหรอ หานเซินถาม เรื่องราวของยีนกำลังทำงานภายในร่างกายของเขา ขณะที่มันทำงานร่างกายของหานเซินก็เข้าสู่โหมดซีโนเจเนอิก โหมดซีโนเจเนอิกและโหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดถูกใช้งานพร้อมๆกัน มันทำให้ออร่าของหานเซินดูแปลกๆ ดอลลาร์ หานเซินคือดอลลาร์ ทุกสิ่งมีชีวิตในจักรวาลตกตะลึง พวกเขาคิดว่ามันแปลกๆที่หานเซินสามารถใช้ร่างกายของเทพสปิริตขั้นสุดยอด ตอนนี้เมื่อเขาเข้าสู่โหมดซีโนเจเนอิก มันก็ทำให้ทุกคนเข้าใจว่าหานเซินและดอลล่านั้นเป็นคนคนเดียวกัน หานเซินและดอลล่าเป็นคนคนเดียวกัน อีซาพูดกับตัวเอง ใบหน้าของเธอดูซับซ้อนมากๆ ดวงตาของเธอเบิกกว้างอย่างไม่อยากจะเชื่อ ขณะที่เธอนึกย้อนถึงเรื่องในอดีต หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีขาวและเปลี่ยนเป็นสีแดง เธอไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกหรือคิดยังไงกับเรื่องนี้ บน Empty Mountain อสูรขนเขียวอ้าปากค้าง เขาไม่สามารถปิดมันลงได้ ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าทำไม Golden Goler ถึงได้มอบอันดับที่หนึ่งให้กับดอลล่า Oh my god Godfather หานและดอลล่าเป็นคนคนเดียวกัน นี่ นี่มันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อ สิ่งมีชีวิตมากมายทั่วทั้งจักรวาลอึ้งไป พวกเขาไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง หมอนี่ในที่สุดเขาก็เปิดเผยตัวเองออกมา หวังอีฮังยักไหล่เขารู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้ คนคนอื่นในสเปซการ์เด้นก็ไม่ได้ประหลาดใจอะไร ถึงหานเซินจะไม่เคยบอกพวกเขา แต่พวกเขาก็คาดเดาเอาไว้แล้ว ตอนที่ สามพันสามสิบสาม ชมวิวนรกด้วยกัน หานเซินเริ่มเคลื่อนไหว เขาไปปรากฏตัวต่อหน้าซินซิว และใช้มือกดหัวของซินซิวลง หัวของซินซิวถูกกดลงกับพื้นหินด้วยมือของหานเซิน หัวของเขากระแทกกับพื้นของจีโน่ฮออย่างรุนแรง จนพื้นหินที่แข็งแกร่งมากๆของจีโน่ฮอนั้นแตกกระจาย ดวงตาของซินซิวเบิกกว้าง เขาดูไม่อยากจะเชื่อ หวานเอ๋อหลุดออกไปจากมือของเขาและร่วงลงบนพื้น มือของหานเซินยังคงกดหัวของซินซิวเอาไว้ และไม่ปล่อยให้เขาเงยหน้าขึ้นมาได้ ร่างกายของซินซิวลุกโชนด้วยเปลวเพลิงสีเลือด เขาพยายามดันมือกับพื้น แต่ทว่าด้วยแรงกดของหานเซินเขาไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ ดวงตาของเขาดูเหมือนจะตกอยู่ในความตกใจกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เขาพูดกับหานเซิน เป็นไปไม่ได้ ทำไมหวานเอ๋อถึงไม่ส่งผลกระทบต่อเจ้า เจ้าเป็นคนวิจัยเรื่องราวของยีนไม่ใช่เหรอ เจ้าไม่รู้หรือว่าเรื่องราวของยีนมีพลังในการแช่แข็ง และทำให้ไม่ได้รับผลกระทบจากพลังอื่นๆ หานเซินพูด พลังของเรื่องราวของยีนกำลังแช่แข็งทุกเซลล์ ในอดีตหานเซินไม่สามารถใช้พลังของเรื่องราวของยีนได้อย่างเต็มที่ แต่หลังจากที่เขาเข้าใจถึงการสงบนิ่งอย่างสมบูรณ์ เขาก็สามารถควบคุมร่างกายได้อย่างแท้จริง ตอนนี้หว่านเอ๋อไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเขาอีกต่อไปแล้ว ไม่ เป็นไปไม่ได้ เรื่องราวของยีนไม่ใช่สิ่งที่จะฝึกได้ เจ้าต้องมีสุดยอดยีนเพื่อที่จะฝึกเรื่องราวของยีน แต่ถ้าเจ้ามีสุดยอดยีน เจ้าก็ไม่จำเป็นต้องฝึกเรื่องราวของยีน นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้มันเป็นการวิจัยที่ล้มเหลว หลังจากที่ซินซิลพูด เปลวเพลิงสีเลือดก็ระเบิดอย่างบ้าคลั่ง เขาส่งหานเซินกระเด็นออกไป แต่เขายกหัวของตัวเองขึ้นมาได้แค่นิดเดียว ก่อนที่มือของหานเซินจะกดหัวของเขาลงไปอีกครั้ง หัวของเขาจมลงไปในพื้นหินลึกยิ่งกว่าเดิม เปลวไฟสีเลือดที่น่ากลัวเข้ามาถูกร่างกายของหานเซินแต่มันไม่สามารถทำอะไรได้ พลังของเลือดสีฟ้าที่กลับตาลปัตรนั้นไม่ได้ส่งผลอะไรต่อหานเซินซินซิว มันถึงเวลาที่เจ้าต้องชดใช้ หานเซินพูด เปลวเพลิงสีเลือดของซินซิวลุกโชน เขาเหมือนกับภูเขาไฟที่กำลังปะทุ ถึงแม้เขาจะไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ แต่เขาก็ยังหัวเราะและพูด <laughs> ข้าไม่ได้คาดคิดว่าเจ้าจะฝึกวิชาจีโน่อย่างเรื่องราวของยีนได้สำเร็จ แต่แล้วมันจะยังไง เจ้าฆ่าข้าได้อย่างนั้นเหรอ ถ้าเจ้าฆ่าข้า เสียฮาวาก็จะต้องตายไปพร้อมกัน จริงอย่างนั้นเหรอ ใบหน้าของหานเซินไม่เปลี่ยนแปลง แสงในดวงตาของเขาเริ่มจะดูแปลกๆ พลังของศาสตร์ตรงเสียนไหลเวียนภายในร่างกายของหานเซินอย่างเงียบๆ ในดวงตาของหานเซินทั้งจักรวาลถูกแบ่งแยกเป็นสสารที่เล็กที่สุด ทันใดนั้นมือกึ่งโปร่งใสของเขาจับที่หัวของซินซิว ทะลุผ่านหมวกของอีกฝ่ายเข้าไป ขณะที่มืออีกข้างหนึ่งจับตัวของเสียฮาวาเพื่อโยนขึ้นมา เงาถูกดันออกมาจากร่างกายของเสียฮาวาด้วยมือของหานเซิน พร้อมกับถูกกดลึกลงไปบนพื้น พื้นหินของจีโน่ฮอมีรอยแตกร้าวที่กระจัดกระจายออกไปในทุกทิศทาง เหมือนกับใยแมงมุม มันเกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่ขึ้นที่จุดศูนย์กลาง ใบหน้าของเงานั้นดูเหมือนกับรูปปั้นของซินซิว ร่างกายของเสียฮาวาถูกโยนขึ้นมาอยู่บนพื้น เขาตื่นขึ้นมาและมองไปที่หานเซินด้วยความตกใจ พ่อ หานเซินยังคงกดซินซิวเอาไว้ขณะที่ถามขึ้นมาว่า ลูกไม่เป็นอะไรใช่ไหม ผมไม่เป็นอะไร เสียฮาวาพูดพร้อมกับส่ายหัว ลูกไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว หานเซินพูดขณะที่จ้องมองไปที่ซินซิว ลูกควรจะรีบไปจากที่นี่ ไปรอพ่ออยู่ที่สเปซการ์เด้น มันจะมีคนมารับตัวลูกไป พ่อยังจำเป็นต้องจัดการกับเจ้าหมอนี่ พ่อระวังตัวด้วยนะ เสียฮาวารู้ว่าถึงเขาจะอยู่ต่อก็มีแต่จะเป็นตัวถ่วง ดังนั้นหลังจากที่เขาพูดเสร็จ เขาก็บินออกไปจากจีโน่ฮอในทันที ซินซิว เจ้าพูดถูก พวกเรานั้นเหมือนกัน พวกเราจะทำทุกอย่างเพื่อสิ่งที่พวกเราห่วงแหน ด้วยเหตุนั้นเจ้าต้องตาย หานเซินพูดและทันใดนั้นพลังในมือของเขาก็เพิ่มสูงขึ้น พลังของท่าตบขั้นสุดยอดกำลังจะเปลี่ยนร่างสปิริตของซินซิลให้กลายเป็นผุยผง พลังของท่าตบขั้นสุดยอดกำลังจะเปลี่ยนร่างกายของซินซิลให้กลายเป็นผุยผง ภายใต้พลังของท่าตบขั้นสุดยอดร่างสปิริตสีแดงของซินซิลเริ่มจะกลายเป็นผุยผงสีแดงก่อนที่ค่อยๆจะจางหายไป แต่ถึงอย่างนั้นซินซิลก็ยังคงยิ้ม ใช่แล้ว พวกเราน่ะ เหมือนกัน ข้าเข้าใจเจ้า หลังจากนั้นซินซิลก็หันไปมองหวานเอ๋อที่นอนอยู่บนพื้น ข้าซินซิลไม่เคยขออะไรใครมาก่อน แต่ข้าขอเจ้าอย่างหนึ่งได้ไหม พูดมา หานเซินพูด พลังในมือของเขายังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ร่างสปิริตแตกเป็นเสี่ยงๆอย่างรวดเร็ว ถ้าข้าชนะ ข้าก็ไม่จำเป็นต้องขออะไรเจ้า ซินซิลพูด แต่ถ้าข้าแพ้ แต่ถ้าข้าแพ้ เจ้าได้โปรดช่วยดูแลหวานเอ๋อจะได้ไหม เรื่องทั้งหมดนี้คือความผิดของข้าเพียงคนเดียว หวานเอ๋อที่ไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ควรต้องมารับกรรมที่ข้าก่อเอาไว้ ได้โปรดช่วยดูแลนางที ตราบใดที่นางไม่ได้ทำอะไรใคร ข้าก็จะไม่ปล่อยให้ใครมาทำร้ายนาง ตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ หานเซินพูด ขอบคุณเจ้ามาก หลังจากนั้นร่างกายของซินซิลก็เริ่มเกิดความเปลี่ยนแปลง สีหน้าของเขาดูแปลกขณะที่เขาพูดต่อไปว่า สำหรับข้าโลกนี้เป็นเหมือนกับนรก แต่นี่คือโลกของหวานเอ๋อ นางมีครอบครัวและเพื่อนอยู่ที่นี่ นางบอกข้าว่านางไม่อยากจะเห็นโลกนี้ถูกทำลาย ถึงแม้นางจะต้องตาย แต่ข้าทนเห็นนางตายไม่ได้ แต่ข้าทนเห็นนางตายไม่ได้ ซินซิลหลับตาลง ทันใดนั้นก็มีดวงอาทิตย์ประหลาดโผล่ออกมาจากร่างสปิริตสีแดงของเขา ในตอนที่พลังในร่างกายของซินซิลถูกปลดปล่อยออกมารอยร้าวใต้ร่างกายของเขาแพร่กระจายออกและก่อให้เกิดรอยร้าวอวกาศขนาดใหญ่รอยร้าวอวกาศนั้นแตกต่างไปจากรอยร้าวอวกาศทั่วๆไปมันมีออร่าสีเทาออกมาจากรอยร้าวนั้นมันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมันทำให้หานเซินรู้สึกว่าเขากำลังตกอยู่ในอันตรายเมื่อเห็นแบบนั้นสีหน้าของพระเจ้าก็เปลี่ยนไป เขามองไปที่หานเซินและรีบพูดขึ้นมารีบฆ่าเขาเร็วเข้า พวกเราจะปล่อยให้เขาเปิดอุโมงค์ตรงกันข้ามไม่ได้ หานเซินรู้สึกตัวถึงความเลวร้ายของสถานการณ์ภายใต้พลังที่น่ากลัวที่ออกมาจากรอยแยกอวกาศ แม้แต่พื้นหินที่แข็งแกร่งของจีโน่ฮอก็ละลายเหมือนกับหิมะจากในรอยแยกนั้นออร่าที่น่ากลัวเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆมันดูเหมือนกับออร่าของปีศาจจากดินแดนปีศาจแต่ทว่าหานเซินคุ้นเคยออร่านี้ดีในตอนที่เขาตกปลาอยู่ในทะเลของอัลเตอร์สกายเขารู้สึกถึงออร่าที่เหมือนกันนี้มันเป็นออร่าของโลกปฏิสสารซินซิลปล่อยเสียงหัวเราะประหลาดออกมา <laughs> หานเซินมาชมวิวนรกด้วยกันกับข้า ทันใดนั้นซินซิลก็ยื่นมือมาจับหานเซิน และดึงเขาเข้าไปในรอยแยกอวกาศนั้น ตอนที่ สามพันสามสิบสี่ ปีแรกของศักราชดอลลาร์ หานเซินต้องการจะฆ่าซินซิล แต่ร่างสปิริตของซินซิลนั้นแข็งแรงอย่างไม่น่าเชื่อ ถึงแม้จะใช้ท่าตบขั้นสุดยอดอย่างเต็มกำลัง แต่ภายในเวลาสั้นๆ หานเซินไม่สามารถทำลายร่างสปิริตของซินซิลได้ ซินซิลดึงหานเซินเข้าไปในรอยแยกของกาลเวลาและอวกาศ หวานเอ๋อที่อยู่ใกล้ๆกับพวกเขาก็ล่วงเข้าไปข้างในด้วยเช่นกัน พวกเขาทั้งสามตกลงไปในรอยแยกของกาลเวลาและอวกาศที่ประหลาดนั้น หานเซินสังเกตเห็นว่าโหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดไม่สามารถต่อต้านพลังประหลาดของอุโมงค์ได้ ร่างกายของเขากำลังถูกย่อยสลาย สิ่งที่ทำให้หานเซินแปลกใจก็คือ ความจริงที่ซินซิลดูเหมือนจะไม่ได้รับผลกระทบจากพลังของอุโมงค์ เขาไม่ได้ถูกย่อยสลายเลยแม้แต่นิดเดียว พลังสีทองของหวานเอ๋อเองก็ไม่สามารถต่อต้านพลังประหลาดของอุโมงค์ได้เช่นเดียวกัน ร่างกายของเธอกำลังถูกย่อยสลายอย่างรวดเร็วยิ่งกว่าของหานเซินซะอีก จริงๆด้วย เจ้ายังฝึกเรื่องราวของยีนไม่สำเร็จ ไม่อย่างนั้นเจ้าก็คงไม่ถูกย่อยสลาย โดยพลังของอุโมงค์ตรงกันข้าม ซินซิลปล่อยมือออกมาจากหานเซินและอุ้มหวานเอ๋อเอาไว้ขณะที่พูด หานเซินตกใจ นี่เป็นโอกาสที่ซินซิลจะจัดการกับเขา ถ้าซินซิลดึงหานเซินลึกลงไปในอุโมงค์เรื่อยๆ ถึงหานเซินจะฆ่าอีกฝ่ายได้ พวกเขาก็ต้องตายไปด้วยกัน ซินซิลพูดขณะที่ลูบหัวของหวานเอ๋อและจูบแก้มของนาง เจ้าต้องรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับข้า เจ้าต้องดูแลหวานเอ๋อ และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เจ้าต้องรับประกันว่านางจะมีชีวิตอย่างมีความสุข ด้วยการจูบนั้นแสงสีแดงจากร่างกายของซินซิลเข้าไปหาหวานเอ๋อ มันห่อหุ้มร่างกายของหวานเอ๋อเอาไว้ ชั้นแสงสีแดงนั้นช่วยหยุดพลังของอุโมงค์ตรงกันข้ามไม่ให้ทำลายร่างกายของเธอ เนื่องจากสูญเสียพลังไปจำนวนมาก ร่างกายของซินซิลจึงมัวลงไปจากการกัดกร่อนของพลังประหลาดในอุโมงค์ตรงกันข้าม เขาดูลิบหลีราวกับว่าร่างกายของเขาสามารถสลายไปได้ทุกเมื่อ เขาผลักมือไปข้างหน้าเพื่อดันหวานเอ๋อไปหากับหานเซิน หานเซินรับตัวหวานเอ๋อเอาไว้ หลังจากนั้นซินซิลก็ยิ้มให้กับเขา แต่รอยยิ้มนั้นเป็นรอยยิ้มที่ดูรู้สึกเศร้า กลับไป พาหวานเอ๋อกลับไปยังโลกของเจ้า บางทีนางอาจจะมีสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนาง อะไรที่พลาดไปแล้วไม่อาจทวงคืนได้ ข้าซินซิลไม่อาจต่อต้านท้องฟ้าได้ หลังจากนั้นซินซิลก็ระเบิดด้วยแสงสีแดง ร่างกายของเขากลายเป็นเปลวเพลิงสีแดงที่ห่อหุ้มหานเซินกับหวานเอ๋อเอาไว้ และดันพวกเขาไปสู่ทางเข้าของอุโมงค์ตรงกันข้าม ขณะที่พวกเขาเข้าใกล้ทางเข้าของอุโมงค์ตรงกันข้าม เปลวไฟสีแดงของซินซิลก็อ่อนลงไป ซินซิลเปลี่ยนพลังชีวิตของเขาเป็นพลังสีแดง ในตอนที่เปลวไฟสีแดงดับลง มันก็เป็นจุดจบของเขา เมื่อพวกเขาไปถึงทางเข้าของอุโมงค์ตรงกันข้าม แสงสีแดงของซินซิลก็ดับไป หานเซินใช้พลังของตัวเองเพื่อออกไปจากที่นั่น ในตอนที่หานเซินกำลังจะออกมา มีเสียงร้องของบางสิ่งดังออกมาจากทะเลจิตของเขา ทันใดนั้นชุดเกราะคริสตัลสีดำก็พุ่งออกมาด้วยตัวของมันเอง และเข้าห่อหุ้มร่างกายของหานเซินแต่สิ่งที่ทำให้หานเซินตกใจยิ่งกว่า คือความจริงที่หลังจากที่ชุดเกราะคริสตัลสีดำห่อหุ้มตัวของเขา มันดึงร่างกายของเขาลึกไปในอุโมงค์ตรงกันข้าม นี่เจ้ากำลังทำอะไร หานเซินพยายามใช้พลังของตัวเองเพื่อออกไปจากอุโมงค์ตรงกันข้าม แต่มันก็ไม่ได้ผล ชุดเกราะคริสตัลสีดำดึงเขาลึกลงไปเรื่อยๆ ไม่มีใครตอบคำถามของเขา ชุดเกราะคริสตัลสีดำนั้นเงียบสนิท มันแค่ดึงหานเซินลงไปเรื่อยๆ พลังของอุโมงค์ตรงกันข้ามนั้นไม่สามารถทำอะไรชุดเกราะคริสตัลสีดำได้ แต่ทว่าภายในอุโมงค์ตรงกันข้าม มันมีพลังประหลาดพุ่งพล่านภายในชุดเกราะคริสตัลสีดำและไหลเข้าไปในร่างกายของหานเซิน มันทำให้ร่างกายของเขาเกิดการเปลี่ยนแปลง หานเซินไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี แต่ไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่สามารถหยุดพลังนั้นได้ หวานเอ๋อนั้นมีพลังของซินซิลปกป้องอยู่ เธอจึงไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงนั้น อุโมงค์ตรงกันข้ามนั้นเป็นเหมือนกับเหวที่ไร้ก้นบึ้ง ขณะที่หานเซินและหวานเอ๋อจมลงไปเรื่อยๆ มันเหมือนกับว่าร่างกายของพวกเขากำลังจะถูกกลืนโดยความว่างเปล่า ปีแรกของศักราชดอลลาร์ ในปีนี้อัลฟาของเผ่ามนุษย์ดอลลาร์ได้เอาชนะผู้ทำลาย ช่วยจักรวาลจีโน่และชีวิตนับไม่ถ้วนเอาไว้ได้สำเร็จ เพื่อเป็นเกียรติต่อดอลลาร์ที่ตายไปพร้อมกับผู้ทำลาย ปีนั้นจึงถูกตั้งชื่อว่าเป็นปีแรกของศักราชดอลลาร์ ศักราชใหม่ของจักรวาลจีโน่เริ่มต้นขึ้นแล้ว ตอนนี้มนุษย์และสปิริตกลายเป็นสมาชิกของจักรวาลจีโน่อย่างเป็นทางการ มันมีมนุษย์และสปิริตยอดฝีมือจากสเปซการ์เด้นและซีเครตอยู่นับไม่ถ้วน มันทำให้มนุษย์และสปิริตขึ้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่สำคัญและทรงอำนาจในจักรวาล หวังอีฮังเข้าไปในห้องปฏิบัติการและถามเซี่ยชิง พี่เซี่ย ตอนนี้การวิจัยไปถึงไหนแล้ว มันมีหนทางที่พวกเราจะเปิดอุโมงค์สู่โลกปฏิสสารแล้วหรือยัง ยัง พลังของโลกปฏิสสารนั้นแปลกเกินไป เซี่ยชิงพูด พวกเราได้ลองพยายามเข้าไปสู่โลกปฏิสสารผ่านทางแม่น้ำอันเดอร์เวิลด์ แต่ไม่มีสสารไหนที่ทนต่อพลังของโลกปฏิสสารได้ ซินเซียเดินเข้ามาพร้อมกับบันทึกในมือ ตลอดสองปีที่ผ่านมา พวกเราลองใช้ทุกวิถีทางเพื่อเปิดประตูอุโมงค์สู่โลกปฏิสสาร แต่ไม่มีวิธีไหนที่ประสบความสำเร็จ พวกเราจำเป็นต้องหาทางอื่น พระเจ้าของจีโน่ฮอต้องรู้วิธีที่จะเปิดอุโมงค์ไปสู่โลกปฏิสสารแน่ แต่เขาไม่ยอมบอกพวกเรา นั่นไม่เป็นอะไร พวกเรารู้ว่าหานเซินยังไม่ตาย ถ้าเขาผ่านอุโมงค์ไปสู่โลกปฏิสสารได้ มันก็ต้องมีหนทางที่พวกเราจะผ่านไปได้เช่นเดียวกัน ใช่ พวกเราต้องหาหนทางให้ได้ พวกเราจะปล่อยให้หานเซินยึดครองโลกปฏิสสารเพียงคนเดียวไม่ได้ หวังอีฮังพูด ซีโร่เดินเข้ามาในห้องปฏิบัติการ เธอขมวดคิ้วและถาม พวกนายเห็นเป่าเอ๋อไหม ไม่เห็น มันผ่านมาสักพักแล้วตั้งแต่ที่พวกเราเห็นนางเป็นครั้งสุดท้าย บางทีนางอาจจะพาหกน้อยและเก้าน้อยออกไปล่า เซี่ยชิงพูด หวังอีฮังพูดขึ้นมาว่า อย่ากังวลไปเลย ภายในสเปซการ์เด้นไม่มีอะไรทำร้ายเป่าเอ๋อได้ ถ้ามีใครคิดจะทำร้ายเป่าเอ๋อ คนคนนั้นก็ต้องโง่เง่ามากๆ ในเวลาเดียวกันบนภูเขาในสเปซการ์เด้น เป่าเอ๋อยืนอยู่บนวัตถุทองแดงประหลาด ดวงตาของเธอมองไปที่วัตถุทองแดงนั้น ซึ่งวัตถุทองแดงนั้นก็คือลูกบาศก์สีแกะของหานเซินข้างๆของเป่าเอ๋อมีหมอดูแก่ที่กำลังถือธงยืนอยู่ บนธงนั้นมีคำว่าโชคชะตาเขียนเอาไว้ เป่าเอ๋อหันมามองหมอดูแก่และถาม สิ่งนี้จะพาหนูไปหาพ่อได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ แน่นอน ข้าขอสาบานต่อพระเจ้าด้วยชีวิตว่าไม่ได้โกหก หมอดูแก่สาบานต่อพระเจ้า โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับผมกับ Super God Gene ยีนเทพเจ้านะทุกคน ตอนนี้พระเอกของเราก็ได้เดินผ่านอุโมงค์ตรงกันข้ามนะครับ เพื่อที่จะไปยังโลกปฏิสสารนะครับทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะทุกคน และก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับทุกคน ทุกคนพอจะทราบไหมว่าไอ้ทะเล Underworld เนี่ยมันอยู่ตอนไหนผมจำไม่ได้นะว่ามันอยู่ตอนไหน ถ้าทุกคนรู้นะช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปดูนะครับว่าไอ้โลกปฏิสสารนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ เพราะว่าในตอนนั้นผมจำได้ว่ามันอธิบายว่าโลกปฏิสสารคืออะไรนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงเพียงแค่เท่านี้นะครับ วันพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งแต่ไม่รับประกันนะครับว่าจะลงพิเทพหารหรือเปล่า แต่ว่าผมเนี่ยมีความตั้งใจว่าจะลงเท่าแก่ในวันพรุ่งนี้นะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงเพียงแค่เท่านี้ และเราค่อยมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องจบลงเพียงแค่เท่านี้นะครับทุกคน ก็ต้องขอขอบคุณการสนับสนุนและติดตามรับชมรับฟังกันนะครับทุกคน เอาเป็นว่าเราค่อยเจอกันในวันพรุ่งนี้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงเพียงแค่เท่านี้นะครับทุกคนไปละ